สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไฟล์นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ Book of Game น่าจะเป็น อี พี ที่สามนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่แปด อันนี้คือหน้าที่แปดนะครับ แล้วก็จะมีหน้าที่เก้านะครับ รออยู่ด้วยนะครับ ก็เป็นสองเกมง่ายๆครับ อุปกรณ์ใช้แค่ลูกเต๋าลูกนึงกับ ลูกเต๋าลูกนึงนะครับ กับปากกานะครับ เดี๋ยวซูมออกก่อน โอเค ให้มันเป็น Y ไม่ชัดอีก มัน Y ไปใช่ไหม ชื่อ ไม่ได้ไม่ได้แป๊บนึงนะครับ เกมนี้นะครับ เป็นเกมลงดันนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันใช่ไหม เอาไม่ใช่ไม่ใช่กล้องที่อย่างนั้นนะครับ ต้องต้องต้องแตะถึงจะเห็น เกมนี้ประกอบไปด้วยสองส่วนที่ต้องรู้นะครับ ส่วนแรกก็คืออาวุธนะครับ อาวุธก็จะมีโจมตีกับป้องกันนะครับ จะอธิบายให้ฟังเรื่องอาวุธก่อนนะครับ เกมก็คือเราจะต้องเลือกอาวุธหนึ่งอันไปสู้กับมอนนะครับ แต่วิธีสู้เราจะไม่สู้เรียงไปเลยนะครับ ไม่ได้สู้เรียงไปอย่างนี้นะครับ เราจะต้องทอยลูกเต๋าเพื่อสุ่มว่าเราจะได้สู้กับมอนตัวไหนนะครับ แต่ความยากของเกมนี้คือเราต้องเลือกอาวุธก่อนที่จะลงไปสู้กับมอนเนาะ สมมติว่าเราเลือกอาวุธนี้นะครับ ไปสู้กับตัวนี้ ทุก turn มอนจะตีเรากลับเท่ากับพลังโจมตีของมันนะครับ เพราะงั้นเราก็ต้องเสียเลือด ซึ่งเราจะมาจดไว้ตรงนี้นะครับ ว่าสู้ตัวไหน สู้ตัวแรกเราเสียไปเท่าไหร่ สู้ตัวสองเราเสียไปเท่าไหร่ ซึ่งเราจะทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะได้แต้มเท่ากับเลือดที่เสียไปลบด้วยสองร้อยเนาะนี่นะครับ เลือดที่เสียไปลบด้วยสองร้อย สองร้อยลบด้วยเลือดที่เสียไป โอเค โทษทีครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเสียกันไม่ถึงร้อยนะ ไม่ถึงสองร้อยน่าจะพอชนะได้ แต่ที่ผมลืมใส่ไปในนี้นะครับ ก็คือ รอบที่หนึ่งถึงรอบที่สี่ครับ ลูกเต๋านะครับ จะถูกลบด้วยสี่ สาม สอง หนึ่งนะครับส่วนว่ารอบแรกเราทอยได้สองลบสี่เหลือศูนย์ก็คือหนึ่งก็ให้สู้กับตัวแรกนะครับ สมมติว่าแต่เราดันทอยได้หกนะครับ มันก็จะออกมาเป็นสอง เราก็ต้องไปสู้กับตัวที่สองแทนนะครับ ประมาณนี้นะครับ turn ที่สองก็จะลบด้วยสาม turn ที่สามก็จะลบด้วย สอง turn ที่สองก็ turn ที่สี่ก็จะลบด้วยหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นก็ตามหน้าลูกเต๋านะครับ วิธีการก็คือบางตัวเนี่ยจะมีสอง มีสองสองตัวเห็นไหมครับ มีลูกเต๋าหน้าสองสองตัว มีลูกเต๋าหน้าสองสองตัว นะครับ เราก็จะต้อง สู้กับตัวที่อยู่ซ้ายก่อนนะครับ ตัวคืออยู่ซ้ายก่อน เหมือนเวลาเราอ่านหนังสือครับ เราก็จะอ่านทางซ้ายก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นประมาณไหน และอาวุธนะครับ มีมอนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีมอนสิบตัวนะครับ มีอาวุธ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ถามว่าทำไมถึงมีสิบเอ็ด เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆจะทำพอดีก็ได้ แต่ว่าทำไมถึงไม่ทำพอดี เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ โอเค เกมนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะครับ สมมติว่าตาแรกผม ผมไม่คิดอะไรมาก ผมเอาดาบธรรมดาไปสู้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ทอยลูกเต๋า หนึ่งนะครับ ลบด้วยสี่เหลือศูนย์ เท่ากับเป็นหนึ่งนะ ผมก็ถือว่ามันเป็นหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็คือถ้าทอยแล้วลบสี่ได้ศูนย์ก็คือให้เป็นตัวแรกไปเลยนะครับ ก็ สู้กับตัวแรกนะครับ เรามี Attack หก เราต้องตีมันสองทีถูกไหมครับ ถึงจะตายเพราะมันเลือดสิบ เพราะงั้นเลือดที่เราเสียก็คือสอง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ขอไปเปลี่ยนปากกาแป๊บนึง โอเค กลับมาต่อนะครับ เอามาสอง สองอันเลย รอบที่สองนะครับ ผมว่าก็ ยังไม่มีอะไรมาก ใช้ดาบไปก่อน อ่า ทอยเต๋านะครับ รอบนี้เราจะได้ เอฟเฟกต์ลูกเต๋าลบสามอยู่นะครับ แล้วก็ถอยไป เนี่ยครับ ดันได้หก แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ลบสามเหลือสามใช่ไหมครับ ได้หกนะครับ ลบสามเหลือสาม เราก็จะไม่ได้สู้กับตัวนี้ครับ เพราะตัวนี้ต้องใช้ลูกเต๋าสองในการสู้ เราก็ต้องไปสู้กับตัวนี้แทน เราเลือกอันนี้นะครับ เรามี Attack หก มันมีโล่อยู่หนึ่งนะครับ มีโล่อยู่หนึ่งเนาะ นะครับ มีโล่อยู่หนึ่ง เรามี Attack หก ลบโล่หนึ่ง เราจะตีเขาได้ครั้งละห้า เราต้องตีทั้งหมด สองครั้งนะครับ เขาถึงจะตาย เราก็จะโดนเขาตีสองครั้งเช่นกัน เพื่อให้ง่ายต่อการคิดเนาะ เพราะงั้นเราก็จะโดนไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ตีสองครั้ง ครั้งละสองก็คือ สี่ damage โอเค ตัวนี้ก็จะตาย อ่าทีนี้ ครั้งที่สาม เรามีเอฟเฟกต์ลบสองอยู่เนาะ เรามีสิทธิ์เจอตัวนี้ด้วยเราก็ยังต้องใช้ดาบธรรมดานะครับใช้ดาบธรรมดาก่อน แรกๆอาจจะใช้ดาบธรรมดากันหมดแหละ นะครับ ปึ้ง เราก็ยังดวงไม่ดีเหมือนเดิมเราก็ต้องไปเจอตัวนี้แทนนะครับ ทีนี้พอมาเจอตัวนี้ดูนะครับถ้าเราใช้ดาบธรรมดา เรามีดาบอยู่ หก โล่หนึ่งเข้าครั้งละห้า เลือดน้องเป็นสิบเอ็ดต้องตีสามที นะครับ ต้องตีสามทีเท่ากับตอนนั้นโดนเขาตีสามครั้งก็โดนหก damage ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นก็จะประมาณนี้ ทีนี้อาวุธอื่นทำยังไงบ้าง อันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ก็คือ Attack หกโล่หนึ่งก็คือถ้าเราโดนตีสอง เราก็จะโดนแค่หนึ่งต่อรอบอันนี้ก็จะดีหน่อยนะครับ ขวานก็ไม่มีอะไรครับตีแรงเดี๋ยวซูมตรงนี้ก่อน ตีแปดนะครับ ธนูธนู ตีแค่ห้า แต่ว่ามีสัญลักษณ์สายฟ้านะครับสัญลักษณ์สายฟ้าคืออะไร เราจะได้ตีฟรีก่อนหนึ่งครั้งเลยนะครับสมมติว่าเราเอาธนูไปตีตัวนี้นะครับเลือดเลือดน้องก็จะหายไปห้าก่อนเลยนะครับเพราะว่าน้องไม่มีโล่ประมาณนี้ ดะอ่าอันนี้ กริดหรือมีดสั้นหรืออะไรไม่รู้นะฮะซูม มีดสั้นนะครับก็ อารมณ์ประมาณว่า อะไรไม่รู้แล้วกันเรียกมีดสั้นแล้วกันนะครับมีดสั้นจะตีทะลุ defense นะครับก็คือ ต่อให้ตัวที่มีโล่สี่อย่างนี้เจออันนี้ก็ตีเข้าครั้งละห้าเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้นะครับก็ อันนี้ มี ตัวช่วยนะครับอุปกรณ์พิเศษสามอัน มี ถุงมือนะครับ ถุงมือนี่ง่ายๆเลยครับ บวก บวกดาบหนึ่งนะครับ บวกดาบไขว้อย่างเงี้ย หนึ่ง บวกอันเนี้ยหนึ่งสมมติว่าเราเลือกอันนี้ แล้วเข้าไปตีมอน เราอยากตีไอ้นี่สองทีให้ตายเลยเราก็ใช้อันนี้บวกหนึ่งอันนี้ก็จะกลายเป็นหกอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็จะกลายเป็นหกแล้วก็ตีสองทีตายเลยอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมนะครับหนึ่งรอบก็ใช้เสร็จก็ฆ่าทิ้ง อันนี้นะครับ เป็นเหตุผลที่ทำไมต้องมีสิบเอ็ดอาวุธเนาะอันนี้คือการเปลี่ยนอาวุธสมมติว่าเราเข้าไปเจอแล้วโอ้โหตัวนี้ไม่ไหวใช้อาวุธนี้ไม่เหมาะเลย สามารถเปลี่ยนอาวุธได้หนึ่งครั้งนะมอนมีสิบตัว อาวุธมีสิบเอ็ดอันเพราะงั้นเปลี่ยนทิ้งได้เลยหนึ่งครั้งชัวร์ๆนะครับอันนี้ก็ใช้เสร็จก็ เปลี่ยนทิ้งครับอันนี้เป็นรูปกล้องส่องทางไกลเป็นรูปกล้องดูดาวนะผมหากล้องส่องทางไกลใน ในใน artwork ไม่ไม่มีให้ไม่ให้ใช้ขี้เกียจหาหาไม่เจอเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเอาอันนี้มาแทนเป็น กล้องดูดาว ก็คือกล้องส่องสถานการณ์ล่วงหน้านั่นแหละไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือปกติเราจะทอยก่อนได้เลือกอาวุธนะครับ ถ้าเราใช้กล้องเราจะสามารถเลือกอาวุธก่อนทอยนะครับ ก็คือเราทอยปุ๊บ ได้หกสมมติว่าต้องสู้กับตัวนี้ เราก็เลือกอาวุธก่อนเลือกอาวุธทีหลัง ซึ่งเราจะได้เปรียบกว่าใช้ได้หนึ่งครั้งเหมือนกัน แล้วก็จดตัวเลขไว้นะครับ เอามาบวกกัน แล้วลบก็จะกลายเป็นแต้มของเกมนี้ของคุณ นะครับ เกมนี้ใช้เวลาอธิบายยาวมากเลย เก้า นาทีสำหรับเกมที่ แปด เนาะ เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่แปดนะครับ ผมลืมใส่เลขหน้า เดี๋ยวค่อยไปใส่ทีหลัง โอเค มาดูเกมต่อไปนะครับ ตามสัญญาก็รอบละสองเกมเป็นอย่างน้อย <coughs> เกมนี้จะเล่นง่ายหน่อยนะครับ เกมนี้จะทำเหมือนน้องๆ monster นะครับ เมื่อกี้เราเพิ่งไปตีมันมาครับ อันนี้เราต้องมาช่วยมันอีกแล้วนะครับ มันติดเกาะอยู่นะครับ หกตัว อยู่ในบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ เราต้องพามันออกมานะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องทำไงก็ได้ให้ เอาทางครับ ไปเชื่อมแล้วพาน้องออกมาขอบ ขอบได้ขอบหนึ่งก็ได้นะครับ สามารถใช้เส้นทางเดิน ซ้ำกันได้หมดเลยนะครับ แต่เวลาเราจะใช้เนี่ยเราต้องทอยเต๋าเพื่อจะวางนะครับ ก็คือผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า ถ้าเราเชื่อมทุกเกาะเข้าด้วยกันและเดินออกทางเดียวก็ได้ หรือว่าจะต่างคนต่างออกต่างคนต่างออกก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับว่า ใครจะทำได้เท่าไหร่เนาะ ก็คะแนนเต็ม หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ลบด้วยจำนวนครั้งที่ใช้ไป แค่นั้นเองครับ ง่ายๆ ผมไม่ได้กะคะแนนไว้เท่าไหร่นะครับ ก็อยากให้เล่นสนุกสนุก คะแนนคือคะแนนเนี่ย เหมือนแบบเป็นมาตรฐาน ไม่ใช่มาตรฐานหรอก ก็เขียนเขียนไว้งั้นแหละ จริงๆจะเอาเป็นติดลบตลอด มันจะดูแบบ เฮ้ย ติดลบอีกแล้วเหรอ ติดลบอีกแล้วเหรอ ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะลองเล่นจนจบเลยแล้วกันนะครับ ก็ สองนะครับ สอง สองคืออันนี้ สาม แนวนอน เอ้ย สี่ แนวนอนหรือแนวตั้งนะครับ ถ้าสี่แนวนอนหรือแนวตั้ง ผมเอาอันนี้แล้วกัน สอง สาม สี่ ผมก็ใช้ไปหนึ่งครั้ง ติ๊กไปตรง ตรงไหนก็ได้นะครับ ให้เราจำได้ อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถวาง วางแบบให้มันทับกันได้ครับ สมมติเราสี่นี้ไปแล้ว เราไม่สามารถ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ได้อีกนะครับ โอเค ก็ถอยต่อ ครั้งที่สอง ห้า ห้า เป็นรูป ตัว L นะครับ ห้า เป็นรูปตัว L เนาะ เราเอานี้เลยแล้วกันง่ายๆ ผิดนะครับ ขอโทษ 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 อันนี้ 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 นะครับ เป็นใช้อันนี้นะครับ ไปวางตรงนี้ โอเค ครั้งที่สอง ต่อนะครับ สอง เริ่มเวนละ สี่ สี่ สอง คืออันนี้นะฮะ อันไหนจะดีอ่ะ อันนี้กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ครั้งที่สามไปแล้วนะครับ โอเค ทอยต่อ หนึ่งนะครับ หนึ่งคืออันนี้ หนึ่ง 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 อย่างนี้ หนึ่ง ใช้อันนี้แล้วกันนะ เป็นอันนี้เนาะ หนึ่ง ใช้ตรงนี้ สอง หนึ่ง นะครับ โอเค ครั้งที่สี่ สอง โอเค ผม ตัดปัญหาแล้วนะครับ โอเค ครั้งที่ห้านะครับ โอเค งั้นถอยต่อ หนึ่ง หนึ่งคืออันนี้ โอเค ใช้ตรงนี้ โอเค ผมก็ใช้ไปทั้งหมดหกครั้งครับ ผมก็จะได้หกครั้งเต็มร้อยสิบ ผมก็จะได้ร้อยสี่ อันนี้ยังง่ายหน่อยนะครับ เป็นแบบ ต้นแบบมันก็จะง่ายๆหน่อย สำหรับสองเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หลังสำหรับ Monster กับ Way นะครับ ไปไล่ตีเขาเสร็จก็มาช่วยเขาต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมประมาณนี้นะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ค่อยแบบ พิสดารอะไรเท่าไหร่นะ ก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ เอ้ย แล้วรูปของเกมมันอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ อยู่ใน YouTube ครับ สำหรับวันนี้ต้องขออภัยในการถ่ายทำจริงๆครับ งงๆอยู่เหมือนกันว่าทำไมมันไม่ชัดเหมือนรอบที่แล้วเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากติดตามช่องไฟล์นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้รูปก็ไป หาได้ใน YouTube นะครับ เอ้ย Facebook นะครับ ชื่อไฟล์เหมือนกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ